ครึ่งชั่วโมงเองอะ
ผู้บริหารมาปฏิบัติงานด้วย
กลัวอะไรจะปิวแล้วนั่งหลัง
น้องโก ยังยังรออยู่ยังรออยู่
เอ๊ะ นุ้ย
ไปเอาเครื่องมือมาปะ ไปเอาคีย์มาค้อนเอาที่รถมาไป
เลยเนี่ย
ต้องรื้อสิมันมันลวดมั่งอะไรมั่งเนี่ยต้องตัดอ่ะไป